ค่ะช่วงนี้นะคะก็จะเป็นการแกะออกจากกล่องนะคะ กล่องที่ถูกต้องนะคะ ก็คือจะต้องมีกระดาษที่ซีลนะคะ รอบกล่องแบบนี้นะคะ ที่ออกจากมาจากสำนักงานจะต้องเป็นแบบนี้นะคะ ข้างในนะคะ เดี๋ยวจะได้ดูนะคะ พี่บุตรจะแกะให้ดูเลยนะคะ ว่าข้างในมีแกะซองนะคะ ตัวนี้เป็นแบบผงเนาะพี่บุตรเนาะ
ครับเป็นยาผง
แบบผงข้างในมีกี่ซองคะ
5 ซองครับ
ข้างในมี5ซองนะคะ แบบนี้นะคะ นี่เลยนะคะ ข้างในมี5ซองแบบนี้นะคะ แล้วก็พี่บุตรชงทานวันละ
เช้าครับ1 ซอง
1ซองเท่านั้นค่ะเอาโอเคค่ะ
เช้า 1 ซอง
พี่บุตรจะชงแล้วนะคะค่ะ ก็จะได้เป็นการยืนยันนะคะสำหรับคนที่ไม่มั่นใจว่า เอ๊ะเขาทานจริงหรือเปล่านะคะ นี่เลยค่ะ ลูกค้าเราตัวจริงเสียงจริงที่ทานแล้วก็เห็นผลจริง ๆนะคะ ก็ลักษณะผงจะเป็นสีอะไรคะพี่บุตร
สีขาวๆ
สีขาวๆเหลืองๆ
เรื่องๆนะ
สีเหลืองๆนะคะค่ะ ก็ชงแล้วนะคะ ค่ะนี่นะคะ ชงเข้าไปแล้วนะคะ ทานง่ายใช่ไหมคะพี่บุตร
ง่ายง่ายกินง่าย
ง่ายเนาะไม่มีกลิ่นเนาะ
ไม่ขมไม่เปื้อนไม่อะไรเลยกิน
เนี่ยค่ะพี่บุตรก็ยืนยันว่าทานง่ายนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาไขข้อเสื่อมนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ ว่าตัวดีบูนนะคะ ทานง่ายไม่มีกลิ่นนะคะ แล้วก็ทานเพียงแค่วันละ1ซองหลังอาหารเช้าเท่านั้นนะคะพี่บุตรเนี่ยทานแค่เพียงแค่2กล่องเองเนาะเคยเป็นหนักมากๆก็ยังดีขึ้นเลยนะคะ
ตรงกล้อง
แล้วก็คนนะคะกับน้ำเปล่านะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ทานได้เลยค่ะ ค่ะพี่บุตรจะทานจริง ๆแล้วนะคะ ยืนยันจากผู้ใช้จริงกันเลยนะคะ ค่ะก็ใครที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่านะคะ ก็อย่าลืมให้ดีบูนดูแลคุณนะคะ ผลลัพธ์ชัดเจนมากๆนะคะนี่ค่ะลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนี่ค่ะพี่บุตรทานลงไปแล้วนะคะ confirm ว่าดีจริง ๆ ทานง่ายใช่ไหมคะ
ทานง่ายครับดีจริงๆไม่เฟื่อนไม่ขม
ทานง่าย ไม่เสื่อมไม่ขมนะคะ โอเคนะคะ วันนี้นะคะก็ใครที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่าหรือว่ากระดูกทับเส้นนะคะ ก็ติดต่อตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ ดีบูนเป็นสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติปลอดภัย 100% แล้วก็มีผู้ใช้เห็นผลลัพธ์มากมายจากทั่วประเทศนะคะ วันนี้เดี๋ยวขอตัวไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ